ข่าวนี้ก็เห็นใจเหมือนกัน
อืม
แต่ข่าวนี้เนี่ยจะบอกว่า คนที่ไว้ใจอ่ะสุดท้ายร้ายที่สุดนี่ไม่เกินจริงนะ
แหมกำลังจะเข้าชื่อเพลงจะร้องเพลงให้พี่ฟังเหรอ
มาอันนี้คือเรื่องจริงเลย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าทำทีมาแหมตอนก่อเหตุอะเนาะ
อืมอืมอืม
จัดแจงทำเป็นจัดสร้อยคอนั่นนี่นี่นั่น
อ่า
ปลดออกมาทีละเส้นฟึบใส่กระเป๋าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฟึบใส่กระเป๋า
อ๋อเหรอ เนียนขนาดนี้เลยเหรอ
เนียนมาก
อ่า
เพราะเนียนถึงขนาดที่ว่าลูกจ้างคนนี้ขโมยทองคำคุณผู้ชม1 ปี 165 ครั้งได้ทองไปรวมกันเนี่ยนะ646 บาท
ขโมยยังไงเยอะขนาดนี้
คิดเครื่องคิดเลขขึ้นมากว่า24 ล้านบาทพี่เจต
เฮ้ย
แล้วเป็นลูกจ้างคนสนิทเป็นลูกจ้างที่แบบว่าเจ้าของให้ความไว้วางใจอยู่ร่วมกันทำงานร่วมกันมาเป็น10 ปี
เออเออเออเนาะ
ไม่ใช้คำนี้ได้ยังไงอะ
เออเออ
แล้วขนาดที่ว่าเอาไปเยอะขนาดที่ว่าคนก่อเหตุอะยังจำไม่ได้ด้วยนะว่าตอนที่ตัวเองเอาไปรวมๆแล้วมันเท่าไหร่กันแน่
ก็คือเอามาปุ๊บซ่อนมาปุ๊บเม้มมาปุ๊บก็เอาไปขาย
ทีละเส้น ไปขายเอาเงินไปใช้
เอาเงินไปใช้ แล้วก็
รวมๆ
ทำทีขโมยมาใหม่วนวนเวียนเวียนแบบเนี้ย600กว่าเส้นนี่มันไม่ธรรมดานะ
โอ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
้ 24 ล้านบาทอะ
เออเออเออ
เรื่องราวที่มาที่ไปผู้ต้องหาเนี่ยก็คือนายพิสารอายุ 40 ปีถูกฝ่ายสืบสวนสน.พระราชวังนำหมายสารไปจับกุมตัวได้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะคะที่ตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีหลังจากที่ถูกเจ้าของร้านทองเนี่ยแจ้งความจับกุมเพราะว่าตรวจสอบเพราะว่า
ครับ
ทองคำอ่ะซึ่งเป็นสินค้าที่เขาขายในร้านอ่ะเนาะ มันหายไปอ่ะน้ำหนักรวมกว่า646 บาทความเสียหายไม่ต่ำกว่า24 ล้านบาท
อืม
วิธีการเนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย
เอออยากจะรู้เหมือนกันว่าวิธีการที่เขาเอาไปเนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้
เอายังไงเอายังไง
อาศัยจังหวะที่กำลังยืนจัดแจงจัดตู้โชว์อยู่ใช่ไหม
อ่าอ่า
แอบหยิบเอาทองคำบางส่วนใส่กระเป๋ากางเกง
เออ
แล้วก็ทำเนียนๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืมอืมอืม
ขโมยครั้งหนึ่งก็จะประมาณแบบ 1-15 เส้น
อ๋อขโมยบนชั้นที่เวลามีการจัดตู้ใช่ไหม
โอ้ ทำเป็นจัดทำเป็นจับเอามือนึงปลดตะขอปุ๊บใส่กระเป๋ากางเกงปุ๊บใส่กระเป๋ากางเกง
เอาใส่กระเป๋า อ่า หายไปทีละเส้นสองเส้นถึง15เส้นบางทีมัน
ทองเส้นละบาท2 บาทอะ
ร้านใหญ่ๆเขาก็ไม่ได้สังเกตเนาะไม่ได้มานับอะนะว่ามันเยอะขนาดไหนใช่ไหมโอ
แล้วทำทีละแบบน้อยๆเอาไปอย่างนี้ใช่ไหมทำแบบเนี้ยมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วอะ
้ อ่า อืม
มาจนถึงปัจจุบัน จนแม้แต่ตัวผู้ต้องหาก็ยังจำไม่ได้ ว่าสรุปแล้วที่ฉันเอาไปทีละเส้น2 เส้น10 เส้นเนี่ยรวมๆกันแล้วฉันเอาไปเท่าไหร่
อันนี้มันขโมยทองนะบิว มันไม่ได้ขโมยลูกอมในร้านขายของชำนะ
เอาไปจนย่ามใจเอาไปจนจำไม่ได้ว่าเอาไปเท่าไหร่
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้อะไรถึงจะละหลวมขนาด
เขาบอกแบบนั้น
เออ
ทีเนี้ย พอมาถึงตรงเนี้ยเชื่อเหลือเกินคุณผู้ชมว่าต้องสงสัยแน่เลยเจ้าของร้านไม่รู้หรอว่าเขาเอาไปเยอะขนาดนั้นแล้วไม่สงสัยเหรอว่าทองมันหายไปไหน
เออแล้วทำไมถึงไว้ใจขนาดนี้ก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ
ใช่ ปรากฏว่าเขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นญาติกัน
อ๋อ
เป็นญาติเข้ามาทำงานคือเป็นลูกจ้างในธุรกิจครอบครัวไม่ต่ำกว่า10 ปี
อ่า
ด้วยความไว้วางใจ แต่ทีเนี้ยมันมีการเช็คสินค้ารายปีไงก็เลยมาถึงบางอ้ออ๋อ ทองหายไปนี่นะต้อง600กว่าบาท
แล้วทองหายไป600กว่าบาทมูลค่า24ล้านเนี่ยโอ้โหตอนที่นั่งทำบัญชีพี่ว่าไม่เป็นลมเลยเหรอ
เป็นลมมาสิ
อุ้ย ทำไมมันขาดทุนมันหายไปไหนตั้ง24ล้านอ่ะ
โอ้
ใช่ไหม
ใช่เพราะเหตุเนี้ย
เอ อ
ตอนที่ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหายอมรับเลยก่อเหตุจริง
อืม
สาเหตุที่ทำไปเนี่ยก็เพราะว่าทำงานกับย่าตัวเองทำมาเป็น10 ปีได้เงินเดือนแค่ 15,000 บาท
อ๋อ
มาตลอดเลยอะ
อืม
พอไอตอนไปขอขึ้นเงินเดือนเนี่ยก็ไม่เคยได้ เกิดความน้อยใจ
น้อยเนื้อต่ำใจ
น้อยใจแล้วก็บวกกับความแค้นใจ
อ๋อ
ก็เลยก่อเหตุขึ้น
โอ้อันนี้น่ากลัวเนาะ
ไม่ได้สิ
คือมันเริ่มจากอะไรรู้ไหมมันเริ่มจากความไว้ใจก่อน แล้วพอเขาน้อยเนื้อต่ำใจกลายเป็นความคับแค้นใจ โอ้ก็เลยก่อเหตุแบบนี้
สะสมมาเรื่อยๆแต่คุณอย่าลืมนะว่าเขาไว้ใจคุณมากนะ
โอ้โห อืมอืมอืม
เนาะอยู่กันมาเป็น10 ปีส่วนถามว่าไอ้ทองที่แบบหายไปอ่ะ
อืม
หายไปไหนอ่ะ
อืมอืม
เอาไปเที่ยวบ้างเอาไปซื้อรถบ้างเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวใช้นงใช้หนี้หมดเลย
อืม
นั่นหมายความว่าทองที่ได้ใช่ไหมแล้วไปขายอ่ะ เงินอ่ะเกลี้ยงแล้วนะ
โอ้โหแล้
แล้วเขาจะไปหาความรับผิดชอบจากที่ไหนอ่ะ
วจะไปชดใช้ยังไงตั้ง 24ล้านบาทนะฮะตำรวจก็เนี่ยแจ้งความเนาะฐาน
24 ล้านอ่ะ ควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะ
ลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้างคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายโอ้โห
โอ้24 ล้านบาท ปลิวไปเลย
เออ
จากคนไว้ใจที่สุด
นะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ